ข้าวสาร
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตลาดพลและเปิดเชือกดาบ
คุณนะ พากันนั่งตามอัธยาศัยครับ
<laughs> นี่ครับประเด็นเคยเห็นพระเอกเขาดีกินเขาว เห็นพี่น้องเห็น <laughs> อยากอายเพิ่นอยากอายกินนะครับ กดดันครับกดดัน
น้องนี้ต้องตรง
บรรยากาศยามแลงๆครับหลังเวที
สบายเพื่อนกัน
โอ้ยพี่ดอกโอ้ยโอ้ย อาย ลมบ่อยๆหลังเวทีเอ้า เอ้า ตาลีบันมาเลยอีก
ลม เข้า ไปอาบคนว่าขนาด
นี่
เฮ้ยทำส่งอาบน้ำคือเลยถอดเสบี้
ชื่อ
มันก็
ทำส่งอาบน้ำคือเลยถอดสนอ
โอ้ยหอหีหอต้ามาขนาดนี้
<laughs>
ถือว่าทุกสูกัก
เนี่ย มาแต่ไสครับผม เอาลูกชายเจ้าไปใส่
ลูกชายยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ช่วยอันนั้นเขาอยู่ช่วยราชการเขาอยู่
อยู่ไส
ช่วยราชการโอ้เข้าเงาะอะนะ
ราช โอ้
เออ
ได้ช่วยราชการแท้
ช่วยราชการอยู่
เฮ็ดอิหยัง
ที่ว่าการอำเภออยู่
บู
บู๊ย
ขออนุญาต
ตอนอุ้ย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 
ซุปเปอร์
ไม่เป็นไรครับให้เล่นด้วยเอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
<laughs>
เก๋าอ่ะ
เกา <laughs>
เอาขนมหลอดเล็กน้อย
ไม่ผมเนี่ยบ่ให้ผมเนี่ย
เป็นเล็กน้อยจีนี่
ครับเล็กหน่อยด้วยนี่ ขอบคุณครับเฮ้ยขอบคุณซีวีครับ แซ่บเลยตะกี้หมู่
มีอาหารตามสั่งกันบ่
ตะกี้หมู่หมู่ผมมันเอามาขายในโรงเรียน
ขอบคุณครับขอบคุณเจบี้นะครับใจดีมาก
เนี่ย
<laughs> มันสั่งมาขายอยู่โรงเรียนอันละห้า
เลย
ขนมเนี่ย
บาทแม่
เจบี้วันนี้เป็นคนดีมากเลยครับ
<laughs> อุ้ยแล้วมือหลังมืออื่นล่ะ
ดีดีทุกคน
<laughs>
นี่นะ
เดี๋ยวคุณยายจะตี
นี่นะ
มันจะตีนะครับ
ไปดูหมาไปไปดูหมา
เพลงเขา
นุ่นดูน้อง
ได้แค่ สองล้านหนึ่ง
เอาล่ะได้
<laughs>
ไอ้ ฮันนี่
ครับผม
บักเงาะว่าไงว่ามันว่ามันต้องเบิ่งเอฟวีนะมันว่า โอ้เบิดมาดพระเอกเลยมันมาเล่นเอฟวีก็ยังเถ่าเนี่ยมันอยู่ใน
อุ้ย
มันอยู่ในเวทีก็ยังรอแถวว่าจะ
<laughs>
เบิดเลย
ต้องเคลียร์
เบิดเลย
ต้องเคลียร์แล้ว
บังเงาะบายผม
แมนต้องเคลียร์แล้ว
เบิดเลย เบิดอีหลี
<laughs> ต้องเคลียร์แล้วไอ้
ย่าจะของด้วยขนาด
<laughs>
อันนี้มาฟัง
บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับ อืมคุณนะข้างกับไฟเวทีห้อง
ตามไม่หลง
ไปแบม ว่าอุ้มคูเปอร์คือเห็นเหา
นะ
ติดมันน้ำแม่ตัวนั้น
<laughs>
ไปยังจังเอาเฮาไปใส่
หมามันได้มีเห่าเดี๋ยวมันมีเห็บ
เออ
มันมีเห็บมันเป็นน้ำยาหาออกจากมือ
แต่ว่าเฮานั่นติดมันน้ำแม่
อุ้ยอยากกินข้าว
เอา
เอาก็ไปสั่งที่ล่ะสิมากินน้ำข้นจังไดผู้หนึง
<laughs>
น้องอยู่นี่ก็ได้กินแต่ขี้ซะนั่นแหละ
โอ้ย ไปกินข้าวยืนจมเสืออยู่ นึกไร
ต้นข้าวครับ
นั่นแหละน้ำเพิ่นนั่นแหละ
<laughs> โอ้ยเนาะ
น้องน้องตอดกินข้าวสารเหมือนไก่ได้ครับ
น้องตา <laughs>
สั่งยังล่ะสั่งที่ล่ะ สั่งไว้เดี๋ยววันนี้ไหน
หนูสั่งคือพี่
อย่ามาหาสั่งคือกัน
เอ้า กะสิมีเงินแต่อย่าของนั่นติ
เออ
บอบ
เออ
เออ
เพิ่นให้แต่ละคนนี่กินคนละเมนู ทุกคนเขาจะไป
<laughs>
จะบาทวะ
สั่งคือกันทุกคนนี่อยู่นี่
หมู่เขาก็มีเงินมีทองคือกัน
พอการก็ บู๊ย
มันบ่ได้เกี่ยว
ตามนั้นจะบาทก็ไอ้
เป็นลิขสิทธิ์ <laughs> มันติดลิขสิทธิ์ <laughs>
ไปหลอกข้างเลย ก็ ไปให้รักกินให้เลยโอเค
บักแตงอีหยัง
ตัวหนักข้างเขา
เออ
คือแตง
เออ
ลงมืดเลยสวนทั้งเลย
เออเหรอเหรอเออ เออ เออ ปะ มา
เปอร์ฉันมีขนมนะเปอร์
ชม
เธอไม่สนใจฉันเหรอ
อ๋อ
หมู
หมู
บรรยากาศสวนเลย
ก็แปลกนะครับ
เอ้า
โอเคมันสิไปหลอกข้องมาปีใหม่
หมูมันบ่กินเลยแหม่
ไปทางเขา
มันไม่ใช่อาหารมันไง
ไม่มันกินเด้
เฮ็ด พี่โจเฮ็ดเป็นซาสี่เหลี่ยม
มันเยอะซื้อนี่แหละ
พี่ปอมแปมอ่ะ
เยอะซื้อ
ก่อนอ่ะ
บรรยากาศดีมากสระน้ำมีน้ำตลอดปีเลย
เปอร์ อ๋อ
เลี้ยนเงาะลำไยมีเมิด
พี่แปมก็เป็นรุ่นน้องพี่แป้งเลย พี่แปมไม่ยี่สิบสี่
ปลาในสระน่ะเต็มอยู่น่ะ ปลาร่วม
นี่ก็เอิ
เอ้ย
ปลาปลาตะเพียนปลา
ญพี่
ตัน
นิ่นปลาเต็มอยู่น่ะ
จ๋า ครับ
ไอ้อาบน้ำก่อนเพราะว่าเห็นนะครับว่าแอดมินมีแต่คุยคุย
ล่ำบ่ฮอดแอดมินแอดมินดอก
<laughs> มันแม่นความจริงป่ะครับ
อันไหนค่ะ
เป็นความจริงไหม
อันไหนค่ะ
<laughs> สิบีว่าทีมแอดมินบ่อาบน้ำ
มันเป็นแค่คอนเทนต์ค่ะอาบอยู่
เอ้ย นาน
อาบมื้อละเทื่อ
<laughs>
แม่นมานี่วัน บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายดอก เขาอืมไอ้นี่อยู่แล้วเขา
แม่นบ่
แค่ย่างผ่านเวทีเขาก็มักอีนี่อยู่แล้วเนาะ
คนรอเนาะ
เออ
ขนาดอายุเลขเลขสี่เลยเลย
เรา สี่กว่าแล้ว
สี่หกครับสี่สิบหกสี่สิบหกปีนี้สี่สิบหก
ฮะ
คนผู้รอเนาะ
หมาดเราดีนะหมาดแล้วเนาะ
เบิ่งเฮานี่ ยี่สิบสองหน้าตาคืออิหยังนี่
คือคูเปอร์นี่แหละ
<laughs> แม่น ขี้ไล่ก็คือเปิดอีก
ทำไมสวยจัง
หน้าตาว่ามันมิมตากแดด <laughs> ฮะ เอามิมเด้
ไกลแล้ว
อะไร
แอดมินน่ะไกลแล้ว
เป็นยัง
ไก่สีผิวคือสูแล้ว
<laughs> เอา
ไม่
นี่ผู้ใดผิว
มันเป็นกฎของแรงดึงดูด
ผิว แอดมินผู้ใดผิวผิวผิวซ้ำผมเอาเงินกับพ่อการนะครับ
กดอะไร
มันเป็นกฎของแรงดึงดูดไง
อะไร
เขาจะดึงดูดคนที่เหมือนกันมาอยู่ใกล้กัน
แม่นแต่กูมักอาบน้ำมึงบ่มักอาบน้ำมึงคือ
<laughs>
บ่ล่ะก็มีความคือพอล่ะก็บ่เต็มไง
อุ๊ย
เขาก็สี่ตัวร้อยเงาะเบียร์พอกันใส่แปมสี่ตัวร้อย
รถแล้วไปน่ะ
<laughs>
เนี่ยที่แล้วเลยนี่
เดี๋ยวคือกัน
แต่แต่โดนแล้วแหม
พอลองใส่ไปนี่ นี่นี่ไหมช่องฟังก์ชันนี่ไหม
อิหยังจั่งซั้นน่ะเธอเฮ็ดบ่เป็น
ทางในมันมีทางในพอลองเปิดเบิ่งทางในมันเป็นจั่งใด
ก็ใส่จั่งใดนี่
มันมีรูเสียบอยู่ข้างในบ่
แล้วมี power bank บ่ซั้นนี่
อู้ตกเด้อพ่อโทรศัพท์ตกเด้อ
อืมแต่บ่ใส่ดอก
แซ่บไหมขนม
ทำไมเด็กหญิงต้นข้าวไม่กลัวคน
ต้นข้าวมากินหน่อย
กินข้าว
อื่นเลยเนี่ย
กินหน่อย
ตกซะน้องโทรศัพท์
กินหน่อย
อ๋อตัวสลิงกับแอปเออใช่ครับต้น
ผิวเหมือนกันกับ
พี่น้องครับแรกนี้ครับพี่น้องอยู่ตรงข้ามตรงตรงข้ามที่ว่าการอำเภอท่าตะเกียบครับ
มันโปรแกรมเลย
พี่น้องอยู่จังหวัดฉะเชิงฉะเชิงเทราครับ มาสนุกกันได้เลยครับคืนนี้
มันมันจะให้เราใช้โปรแกรมของมัน
นะครับ พี่น้อง มื้ออื่นอยู่ศรีมหาโพธิ์ครับศรีมหาโพธิ์นะครับปราจีนนะครับไม่ใช่ศรีมหาโพธิ์อุบลนะครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานฉากกำลังตั้งครับ ทีมงานเอ้ยฉากเสร็จแล้วเหลือแต่ทีมงานไฟกับจอ แอล อี ดี นะครับนี่ครับบรรยากาศหลังหานนะครับแคบนิดหน่อยนะครับ
มันหลาย หมาบ่ได้
แดดจ้ากันเลยทีเดียวเชียว
ลุงใช่ไหมลูก
<laughs> ทำไมไปแย่งตาอย่างนั้นล่ะลูก <laughs> พี่อีกแล้วพูดได้กับพี่
พี่พี่พี่
เปิดตัวลูกสาวพี่ฮอตดี้
อุ้ย
ป้าจะไหนมาหาใครแบบตัวติดตัวเด็ด
อุ้ย <laughs> โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนุกก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตาลนพลลำพูชสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้โห
จะมีเรื่องความเรื่อง